สาธุ สาธุ
สีแดงมันเป็นรถอะไร
ฟังถูกครับ ถูกครับเป็นอะไร เย่าก็เคยว่าเย่าจะว่าเรียบแบบนี้
ไม่
ถูกครับ เนาะเอา
เทศนาเสร็จแล้วนะคะ
ครับนมัสการอาจารย์นะครับกับเรียนท่านนายอำเภอ นะครับ พี่น้องเฮาทุกคนนะครับเมื่อได้เห็นคนหลายหลาย รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ บ้านเฮาเป็นบ้านที่มี จิตใจที่ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะออกพรรษา ก็มาทำบุญกันนะครับ เมืองอุบลเป็นเมืองที่ แต่เมืองบุณฑริกเขาเป็นเมืองที่เมืองพุทธ ผมมาอยู่ใน2 ปีก็เห็น ทุกหมู่บ้านนะครับทำบุญดีมากครับ แสดงว่าบ้านของเรานี่บุญหลายนะครับ ชอบทำบุญกันก็ดีใจนำครับแล้วก็ สำหรับบ้านหนองแสงก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับผมเคยมา เกี่ยวกับเรื่องบรรยายเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับผู้แดงนะครับปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ได้มาเป็น ครั้งที่สองนะครับ ก็ทางครูบาอาจารย์ก็ อัธยาศัยดีนะครับก็ ให้ความร่วมมือ เป็นที่รักของไทบ้านของนักเรียนนะครับ ในส่วนของในนามของโรงพักบุณฑริกก็ ยินดีที่จะ มีบุญมีกุศลที่ใดก็พร้อมที่จะไปร่วม บุญกุศลกับพี่น้องทุกคนนะครับผมก็มี เรื่องที่บอกตอนนี้นะครับอาจารย์ครับ
นมัสการพระอาจารย์นะครับพระคุณเจ้าทุกรูป กับผมนายอภัยวุฒิสุขกร นายอำเภอบุณฑริกนะครับ ก็วันนี้นะครับก็
นายอำเภอได้กล่าวนะคะ
กับพี่น้องชาวบ้านหนองแสงตำบลโพนงามนะครับ
นายอำเภอของเรานะคะ
ทำบุญสังฆทานนะครับ แด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ไปที่ไหนนะครับ ชาวบุณฑริก ไปกันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ วัดไหนก็เต็มวัดไหนก็เต็มนะเพราะคนบุณฑริกเป็นคนใจบุญนะครับวันนี้นายอำเภอก็ประชาสัมพันธ์ ไปยังหมู่บ้านต่างๆนะครับท่านก็ยังมานะครับทั้งที่มีบุญประจำวัดประจำหมู่บ้านท่านนะครับก็ยังมากัน ล้นหลามนะครับ ในโอกาสที่นายอำเภอจะเกษียณอายุเนาะก็จะมาทำบุญก่อนเกษียณอายุราชการร่วมกับพี่น้องบ้านหนองแสงกับบ้านใกล้เคียงนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอ กราบลาพี่น้อง ชาวเมืองบุณฑริกด้วยนะครับ 30 กันยา ไปแล้วนะวันสุดท้ายทำงานวันจันทร์นะครับ ก็เลยมีโอกาสมาทำบุญ
30 กันยาโอ้
นะมหาสังฆทานร่วมกับพี่น้องชาวบุณฑริกวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
อีก 2 มื้อ
ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ๆ
อีก2 วันเกษียณอายุ ท่านก็มาทำบุญก่อน
อีกนะครับ ก็ จะเดินทางกลับนะครับจังหวัดอุดร บ้านคุณนายครับ ครับคุณนายเป็นใหญ่แล้วจริงแหละนะครับก็กลับไปนะครับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับอยู่แถวแถวอุดรนะครับ ต้องขอกราบ อนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้องชาวบ้านหนองแสง ครับตลอดจนพี่น้องบ้าน ใกล้เคียงนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับเรามาทำบุญร่วมกับทางนายอำเภอ นะครับคุณนายก็มานะผู้กำกับนะ
อ๋อ อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วก็วาง
ผู้ใหญ่บ้านที่มานะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับ ก็ต้อง ขอ
เอามา
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
อันนี้นะ
เอาสาธุพร้อมกันเนาะสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุเพื่อบุญกุศลครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านนะครับเจริญในบวรพุทธศาสนาเนาะมีเจริญด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนานะครับ ตามที่พระอาจารย์ว่าเนาะ นายก็ภาวนาพุทโธทุกคืนทุกคืนนอนจนผิวผ่องไปหมดแล้วนะเพราะจิตสงบนะ ถ้าเราภาวนาได้นะครับ เราก็จะไม่วุ่นวายนะใจเราก็จะเป็นสุขนะครับ มีความสงบ นะครับ ความสุขใด
ดาวหลวง
นะครับ
ดาวหลวง
เหนือกว่าความสงบไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งภาวนาไว้นะครับ เห็นจิตของตนนะถ้าเราเห็นจิตของตนเราก็จะมีความสงบในภายในใจเรานะครับ
พูดดี
ความสงบเกิดจากใจของเรานั่นแหละครับนะครับ
ๆแดดเริ่มมาแล้วนะคะ
ก็กราบ อาราธนานะครับ
อ๋อ
คงจะบิณฑบาตแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้7
แสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
โมงแล้วนะครับคงได้เวลาบิณฑบาตแล้วนะครับกราบอาราธนา
7 โมงแล้ว ได้เวลาแล้วนะคะ
คุณเจ้าครับ พวกเราก็ ใส่บาตรร่วมกันครับ
เป็นจะได้ละวิ่งแห้งแล้วบ่
อ้าวเตรี
วิ่งแห้งบ่
ยมใส่บาตรร่วมกันนะคะ พระสงฆ์กำลัง เดินออกมาแล้วค่ะทุกคน เตรียมรอนะคะ รอใส่บาตรนะคะ ลูกใส่บาตรนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆ
นะครับ
พระสงฆ์กำลังนั่ง
เดินฝั่งตะวันตกก่อนนะครับ พระเดชพระคุณท่านก็จะเดินฝั่งตะวันตก
ฝั่งตะวันตกเขาจะเดิน
หลังจากนั้น สุดฝั่งตะวันตกปุ๊บ ย้อนมาฝั่งตะวันออกนะครับ
บ่ถึงร้อยองค์เนาะ หน่อยเนาะก็ได้เตือน บ่ถึงร้อยดอก ถ้าว่าหน่อย
ใส่เลยนะลูกใส่
ประมาณ
อย่างนี้ก็ได้ใส่สามก็ได้อย่างนี้ก็ได้
50
นะใส่
40กว่า 50มันก็เหลือ
เลย ใส่สามนะ
แนมเบิ่งบ่ถึงร้อย
ใส่สีไหนก่อนก็ได้พี่ใส่ถ้าใส่สีนู้นหมดแล้วเราก็ใส่สีใหม่
แบ่งไปทางนั้นเด้อ
โอเคใส่แบบนี้นะ โอเค โอเคค่ะน้องครีม เตรียมให้น้องด้วย เตรียมให้น้องด้วย
พี่น้อง ผ่านศึกนะครับ
โอเค
ให้มาใกล้ๆผมหน่อย
เยี่ยมมากค่ะ
มีงานใช้
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ไม่รู้แอบอยู่ไหนนี่
พระสงฆ์เริ่มมาแล้วนะคะ
พี่น้องป่าถึก
เริ่มเดินมาแล้วค่ะ
ให้เดินตาม นะครับหมายหลังพระพุทธเจ้า
พี่ๆก็มานะคะ
นะครับ
พ
แล้วก็เพื่อบาป
ี่ๆในโรงเรียนนี้ก็มานะคะ
เตรียมถุงด้วยเตรียมถุงด้วย
ก็มาใส่บาตรหน้าพี่สุของเรา
เจอพี่สุตรงนั้น หนูก็เหมือนกันหนูเจอก่อน
พี่สุ มันก็จะใส่บาตรเหมือนกัน เห็นพี่สุไหม มันง่าย เตรียมใส่บาตรนะคะ แถวยาวเลยนะคะ สองข้างทางเลยนะคะ พระสงฆ์กำลังเดินมาค่ะทุกคน นะคะ นี่คลิปของเราก็จะยาวสักนิดนะคะ เพื่อเก็บบรรยากาศ ในช่วงต่างๆให้ได้ครบนะคะ เราให้พระสงฆ์มาใกล้ๆอีกนิดนึงค่ะ ไหนนักเรียนตื่นเต้นมากเลย พระสงฆ์ใกล้จะมาถึงแล้ว
ไม่รู้ว่าจะใส่ทันไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอยู่หลายคน เราใส่ทันแน่นอน ใส่ทันแน่นอน ใส่องค์ข้ามองค์ก็ได้นะ เข้าใจไหม ไม่ต้องใส่ทุกองค์ก็ได้ ท่านมาใกล้ๆแล้ว ท่านมาใกล้ๆแล้ว สาธุ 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 สาธุ
พี่ขอใส่องค์แรกนะ
โอเค พี่ขอใส่องค์แรก โอเค สาธุ สาธุค่ะ สาธุ สาธุนะคะ ถ้าเต็มบาตรแล้วท่านก็จะเทนะคะ สาธุ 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 ญาติกำลังจะใส่นะคะ สาธุ สาธุ ใส่เลยค่ะเด็กๆ ใส่เลยค่ะ สาธุค่ะ เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก เก่งมากค่ะ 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 ใส่เลยค่ะ หยิบไม้เลย สมัย หยิบไม้เลยลูก หยิบไม้แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ พยายามอย่าให้โดนบาตรนะลูกนะ โอเค เก่งมากเลย เด็กๆได้ร่วมสนุก ร่วมทำบุญนะคะ สาธุ สาธุค่ะด้วยนะ เก่งมากเลย เยอะมากค่ะ แดดเริ่มมาแล้วแม่ไม้ สาธุ สาธุ เริ่มมาแล้วค่ะ ใส่เลยพี่ ใส่เลยครับ เบาๆลูก เบาๆ ไม่โยนนะ วางดีๆค่ะ ใส่เลยครับ เก่งมากลูก เก่งมากครับ มาก ใส่ เก่งจังเลย อ้อ พี่ก็เก่ง หนูอ่ะ หนูเหนื่อยแล้วเหรอ สาธุ สาธุ ได้หมดแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เลยคนเก่ง เหลือพระองค์ พระสงฆ์อีกหลายรูปนะคะ
ข้าวสารจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ ไม่เป็นไร งั้น
เอ้า
ยางหลุดแล้ว
ยังหาย
อยู่ในนี้ นี่ไง
มัดก่อน
สาธุ สาธุ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูก เก่งมากเลย พี่กับน้องเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอลุกแป๊บ ลุงกำลังจะวนกลับมานะคะทุกคน สาธุ สาธุ พี่กับน้อง พี่กับน้องใส่บาตรกับย่านะคะ แดดก็เริ่มมานะคะ แดดมาแล้วก็จะไม่เห็น มีเณรน้อยด้วย <laughs> ใส่พี่เณรน้อยด้วย พี่เณรน้อยมานี่ ใส่พี่เณรน้อยนี่ ข้างหน้าลูก ข้างหน้า ข้างหน้า ใส่พี่เณรน้อย ใส่ พี่เณร พี่เณรน่ารักมากค่ะ พี่เณรเก่งจังเลย โอ้ พี่เณรเก่งมากเลยค่ะ ใส่ นี่องค์สุดท้ายใส่เลยนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ โอเคไหม
หนูใส่อันเดียว
โอเค อันนี้ อันนี้ เอา ใส่เลยค่ะ สาธุ
ใส่เลย ถูกจ้า
ใส่เลย เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ แล้วนะคะ
เอาถุงให้เพิ่นแน่น่ะ
นะ
เอาถุงใหญ่ด้วยค่ะ
แล้วนะคะ ท่านก็จะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ท่านก็จะเดินกลับมา ฝั่งหนึ่งนะคะ โอเคพี่สาธุด้วยอ่ะสาธุ สาธุอ่ะหนูสาธุก่อนหนูสาธุเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ
ห่อนเลยห่อนเลย
อ่ะ มานั่งข้างหลังย่าเร็วมานั่งตรงนี้เลย
มานั่ง
ค่ะเอาเลยค่ะ อ่ะน้องครีมเอามาใส่ตัวโอ้ใส่กับย่าก็ได้นะ ใส่ขนม
เนี่ยใส่ตะกร้าเนี่ยเลย เออได้
ใส่เลยใส่เลยค่ะ ใส่เลย
เอาให้เป็นหิวเอากระดาษไง
นี่ไงอีกอันหนึ่งเนี่ย ท่านกำลังจะเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่เอา ยายก็เก็บไปด้วย
อันนี้เราเป็นคลิปยาวจริงๆค่ะ คลิปยาวเลยนะคะ ฝั่งนี้ เรียบร้อยกันแล้ว เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ <laughs> น้องน้อยเล่น <laughs> แม่นแม่นเลย ท่านกำลังเดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สาธุสาธุบุญด้วยกันค่ะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ โอเค แดดเริ่มมาละ แดดเริ่มมานะคะ เริ่มมาแล้ว บรรยากาศ ตักบาตร เด็กๆก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาทำบุญด้วยกันกับแม่เหมียวนะคะ